เราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สวัสดีค่ะ วัดโกมุตพุทธรังสีพุทธมณฑลใช้หลักบวรเป็นแนวทางในการอบรมเยาวชน ให้เข้าใจและเห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัว ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ได้อย่างไร ติดตามในรายการฟ้าห่มดินวันนี้ค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เราทุกท่าน ได้มาบรรพชาสมณเณรในโครงการของ โรงเรียนนวมินทราชนุทิศวัดกุมุตพุทธรังสีเพื่อถวาย เป็นพระราชกุศล โดย อาศัยหลัก ธรรมของพระราชา ตั้งแต่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 จนถึง ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะ ได้ ใช้ ธรรมพระราชาในการปกครองด้วยเป็นธรรมาภิบาล เพราะฉะนั้นการบรรพชาสมณเณรในโอกาสนี้ ถือว่าเป็นพระราชกุศลเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ ได้ถวายพระราชกุศลแด่ สมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพระพันปีหลวงในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ และในโอกาสดังกล่าวนี้ก็ได้รับพระราชทานผ้าไตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรา ได้พระราชทานผ้าไตรมาบรรพชาสามเณรในโอกาสดังกล่าวนี้ จึงถือว่าเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยพระองค์ทรงเล็งเห็นพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและการปลูกฝังให้เยาวชนเข้าสู่บวรบ้านวัดโรงเรียนปลูกฝังคุณธรรมวัฒนธรรมและสิ่งอันเป็นมงคลให้แก่ลูกหลานธรรมของพระราชา อันเป็น กุศโลบายเป็นนโยบายที่พระองค์ทรงได้ ประพฤติปฏิบัติแล้วก็พระสงฆ์นิกรชาวไทย ควรนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อจะเป็นสิ่งที่สำคัญให้เกิดเป็นประโยชน์แก่อนุชนโดยเฉพาะเยาวชนลูกหลานให้เข้าวัดปฏิบัติธรรมและให้รู้จักปฏิบัติตนเองเป็นคนดีในสังคมในโอกาสหน้าซึ่งเป็นประโยชน์ของชาติเป็นประโยชน์ของพระศาสนา และในโอกาสที่เราได้เทิดทูนสถาบันมหากษัตริย์ของ ชาวไทยให้รุ่งเรืองสืบนานเท่านานขอเจริญพร
การบ่มเพาะเยาวชนให้เป็นคนดีโดยใช้ธรรมของพระราชาย่อมจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง สังคมและประเทศชาติในอนาคตต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ สวัสดีค่ะ
เราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน